และข่าวนี้ล่าสุดเลยหลายคนเคยเป็นนะถ้าเรื่องศัลยกรรมแล้วถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
ก็เฮ้ยเธอเมื่อเช้าฉันมีข่าวไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะ
ว่า
หญิงแย้
แบบอ๋อเห็นแล้ว
ยังสลบไม่ฟื้นเลยเหรอ
จริงเหรอไม่รู้
เออ
เหรอ
เนี่ย พี่ก็ส่งแต่ว่าก็ตอนนี้คืออัปเดตข่าวเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างแล้วก็ส่งข่าวกันหน่อยก็ดีนะ
ส่งข่าวมาให้เราบ้างค่ะ
ส่งความห่วงใยไปด้วยนะครับอ่ะนี่ก็เหมือนกันนะครับหมวยโซฮอตนะโต้ข่าวลือหายหน้าเพราะคางเน่าแค่เอาซิลิโคนออกซึ่งบางคนเนี่ยทำไว้หลายปี
อืม ฮะ อ่าฮะ
แต่ก็พอเอาออกเนี่ยอาจจะผิดรูปผิดแปลกก็มีนะแต่อย่างของกรณีของหมวยโซฮอทเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ
คนบอกว่าคางเน่าค่ะ ก็ ไม่ได้เน่า ก็คือเราหายไปจากโซเชียลเลยประมาณเดือนหนึ่งคือไม่ลงรูปไม่ลงอะไรเลย แล้วคนก็ลือว่าคางเน่าที่จริงไม่ได้เน่า แต่แค่เป็นช่วงว่างงานด้วย เราก็เลยไป กรีดออก แล้วก็เอาซิลิโคนที่เรียกว่ามันหมดอายุเนาะภาษากระเทยคือซิลิโคนหมดอายุ ก็เลยเอาออกค่ะ มันนานแล้วค่ะพี่การประมาณ10 ปีทำกับเรียกว่าหมอกระเป๋าเนาะ <laughs> ทำกับหมอกระเป๋าแล้วคราวนี้พอเริ่มนานไปมันเริ่มเป็นผังผืดเกาะ แล้วคางจากคางเราเล็กๆกลายเป็นคางแบบคางใหญ่คางเป็นแม่มดค่ะ ก็ <laughs> ตกใจ เพราะเราทำงานเกี่ยวกับพรีเซนเตอร์คลินิกด้วย ดูแลลูกค้าด้วยคนก็เอ๊ะเราพาลูกค้าไปฉีดแล้วจะเน่าเหมือนเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซีเรียสเจ็บมากค่ะตัดสินใจลงรูปเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้น้องๆ แล้วก็พี่ๆแม่ๆสาวสองดูว่าแบบเฮ้ยเธอฉันฉีด500แต่ฉันเอาออก50,000จริงๆไม่ใช่50,000 50,000นี่คือราคารถนะ แต่จริงๆคือเป็นหลักแสนค่ะ แล้วก็ออกยากมาก เพราะว่าถ้าพลาดหนึ่งก็คือปากเบี้ยวค่ะ นอยค่ะ หายไปจากหน้าสื่อหน้าเฟซไม่ลงคลิปไม่มีอะไรถ่ายรายการและไม่อะไรเลยคือหายไปเลย นี่น่าจะเป็นรับงานแรก <laughs> นี่น่าจะเป็นรับงานแรกเพราะว่าเพิ่งไปตัดใหม่มาด้วยค่ะ
อ่าก็ไม่ได้เน่านะ
แต่ว่าอันตรายจริงนะและยิ่งตรงคางเนี่ย
ค่ะ
ถ้านิดนึงโดนเส้นประสาทนี่ปากเบี้ยวเลยนะ
ว่า อ่ะก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าคือการศัลยกรรมการแบบเติมนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยมันเพิ่งมาแบบได้รับมาตรฐานหรือว่ามีความแบบ คนยอมรับ
รับรองจากแพทย์
ในยุคใหม่ๆเนาะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็อยากคนก็อยากจะสวยอยากจะอะไรกันก็ตามที่พี่หมวยบอกเลยหมอกระเป๋าหมอกระเป๋าคือหมอที่แบบไม่รู้ว่าหมอจริงหรือเปล่าแต่คือรับยามายาก็ไม่รู้จะผ่านอย.
บางคนเป็นแค่พยาบาลนะบางคนก็เป็นแค่พยาบาล
หรือเปล่า บางคนก็แค่แบบแค่ฉีดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้รู้จริงๆว่ามันต้องทำยังไงอย่างไรก็ตามนะคะถ้าคุณผู้ชมอยากจะศัลยกรรมหรืออาจจะอยากเติมแต่งรูปหน้าอะไรเงี้ยเลือกคลินิกที่มีคุณภาพมีมาตรฐาน
รับฉีด แล้วก็มาฉีด ถูก ครับ
เนาะแล้วก็ดูเยอะๆดูรีวิวเยอะๆนะคะ
ใช่โอเคครับผม
อ่ะ